นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยเสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจในการพระราชพิธีสำคัญสำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานอาทิพระราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจิมเรือหลวงช้างหมายเลขเรือ 792 ณ ท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ของกองทัพเรือ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อว่า เรือหลวงช้างชื่อย่อว่า รอจุดลอจุดช้าง มีภารกิจหลักในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกการขนส่งและลำเลียงเป็นเรือบัญชาการ โดยภารกิจรองคือสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำอาทิการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยการอพยพประชาชนการสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมออาทิ ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินณวัดมกุฏกษัตริยาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ด้านการต่างประเทศเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือโดยครั้งนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงนำงานหัตถกรรมผ้าทอจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มศิลปาชีพในราชอาณาจักรไทยที่ได้พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงฟื้นฟูและทรงส่งเสริมซึ่งล้วนมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไปเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก โดยผ่านฉลองพระองค์อย่างสง่างามสมพระเกียรติ อันได้แก่ผ้าขิดไหมลายดอกไม้ที่ถักทออย่างประณีต ผ้าขิดหรือผ้าขวิดหมายถึงผ้าทอยกดอก ชุดไทยบรมพิมานผ้าไหมยกดอกลำพูนลายพิกุลถมเกสร และชุดไทยบรมพิมานพระภูษาผ้ายกลำพูนสังเวียนประเภทผ้ายกใหญ่ ลายดอกพิกุลหลวง นอกจากนี้กระเป๋าที่ทรงถือทำจากย่านลิเภางดงามประณีตด้วยฝีมือของคนไทยเข้ากับฉลองพระองค์ซึ่งเสริมสร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงได้รับการชื่นชมจากนานาอารยประเทศ ทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยไปในงานพระราชพิธีและในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่สมาชิกกลุ่มทอผ้าในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงสานต่อแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้แก่ราษฎรในชุมชนและในพื้นที่ชนบทห่างไกล สมมุ่งช่วยเหลือพัฒนาให้เกิดการพึ่งตนเองได้ของราษฎรในชนบทเป็นหลักอาทิ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ปัจจุบันนั้นล้วนแล้วมีเป้าหมายการพึ่งตนเองได้ของราษฎรทั้งสิ้น เช่นการพัฒนาทั้งด้านส่งเสริมอาชีพและส่งเสริมการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้อย่างมั่นคง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาโดยทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตตาครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 โดยมีทีมเรือใบเดินทางมาร่วมการแข่งขันรวม 14 ชาติ ได้แก่ ไทย ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา เยอรมนี เบลเยียม เอสโตเนีย ฝรั่งเศส ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน สหราชอาณาจักร และเนเธอร์แลนด์ การแข่งขันประกอบด้วย 7 รุ่น ได้แก่ IRC Zero Premier IRC 1 Bareboat Charter Monohull Cruising Multihull Racing และ Multihull Cruising โดยทรงร่วมแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ในทีมวายุ หมายเลขเรือ THA 72 เป็นเรือใบท้องเดี่ยวที่มีความเร็วและใหญ่ที่สุด ร่วมกับอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย และนักกีฬาต่างชาติร่วม 14 คน มีเรือเข้าแข่งขัน 4 ลำจาก 3 ประเทศ ประกอบด้วย ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ทรงนำทีมเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าว ในมหกรรมเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทรงร่วมแข่งขันในทีมเรือใบวายุ รุ่น IRC Zero เส้นทางหาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ไปยังอ่าวเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทรงทำหน้าที่หลักคือ บังคับหางเสือเรือ ให้แล่นไปตามทิศทางที่ต้องการ สลับกับทรงชักใบเรือเพื่อปรับใบเรือ ทรงพระปรีชาสามารถนำทีมเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระปรีชาสามารถด้านการกีฬา ทรงสืบสานพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้านการเป็นนักกีฬาเรือใบ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญ โดยมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่น เป็นแบบอย่างให้แก่นักกีฬา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ได้ฝึกฝนทักษะ และพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบ เพื่อนำสู่การแข่งขันในระดับสากล นอกจากนี้พระองค์ทรงกีฬาฮอกกี้ โดยทรงร่วมแข่งขันไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนาม ร่วมกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย ระหว่างทีม White และทีม Blue ณ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ด้วย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมบทบาทสตรีไทยและความเท่าเทียมในสังคม ทรงให้ความสำคัญวันสตรีไทยเป็นอย่างมาก อันเป็นการสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสตรีไทย เพื่อให้ผู้หญิงไทยมีโอกาสแสดงถึงความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันสังคม และให้สามารถเทียบเท่าสตรีสากลของหลายประเทศที่เจริญแล้ว โดยมีพระราชดำรัส 4 ประการแก่สตรีไทย ได้ประพฤติปฏิบัติ ดังนี้ พึงทำหน้าที่ของแม่ให้สมบูรณ์ พึงทำหน้าที่แม่บ้านให้ดี พึงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทย และฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้น นอกจากนั้นได้พระราชทานดอกกล้วยไม้ในพระนามาภิไธย แคทริยาควีนสิริกิติ์แก่สภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันสตรีไทยสืบไป วันสตรีไทยถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เพราะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงไทยออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน จะเห็นได้ว่าผู้หญิงไทยในปัจจุบันมีความรู้ความสามารถทางด้านการบริหาร การจัดการ ตลอดจนก้าวทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป และเป็นที่ยอมรับจากสังคมมากขึ้น